ใช่มันเป็นคลองให้ไปเข้า ซอยห้า ไอ้รามอินทราซอยห้าแยกสาม
ก็ใช่ไงครับเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดพี่ต้องโทษแมปค่ะไม่ใช่ว่าพี่ขับออกมาไกลขนาดนี้ทำให้หนูเสียเวลาเลยพี่กลับไปส่งที่เดิม
ผมขับไปส่งที่เดิมผมไม่เอาตังค์ผมก็เสียเวลาครับแต่ว่าความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน
เอาเถอะค่ะพี่
ถ้าออกมาจากซอยนั้นน่ะ
หนู
มันระยะทางแค่สิบสามกิโล
พี่คะหนูถามตั้งแต่พี่ถามหนูตั้งแต่ในซอยว่าค่าส่งเท่าไหร่หนูก็บอกว่าร้อยสามสิบกว่าบาทถ้าพี่บอกว่าพี่ไม่ไปส่งพี่กลับไปส่งที่บ้านแถวนั้นก็ได้พี่ขับออกมาถึงแทบจะถึงกลางทางอยู่แล้วค่ะ
ก็ผมกำลังคิดอยู่ว่าความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนผมก็เลยกลับไปส่งถ้าเกิดคุณปักหมุดถูกมันก็ไม่มีปัญหา
โอ้ย ปัญญาอ่อนค่ะพี่
มันไม่อ่อนแล้วครับไม่งั้นคุณผมคิดว่าคุณรู้ ไม่งั้นคุณจะโทรหาผมเหรอ
เออคุณผู้ชม
ก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ตลอดหนู
ดูค่อนข้างที่จะวิวาทะพอสมควรเลยนะบน
ไม่เป็นไรอะไรครับพี่หนูว่าเป็นค่ะ
คุณก็ผิดตรง
รถเนี่ย
มันเป็นลักษณะของการโต้เถียง
ที่ว่าหมุดมันไม่ตรง
หนูผิดอะไร
กันของระหว่างคนขับกับผู้
เอาก็ไม่รู้
ปัญญาอ่อนหรือเปล่า
โดยสารแหละ
ปัญญาอ่อนบ้าเลยวะ
ก็คือผู้โดยสารน่ะเขาก็บอกว่าอะเข้าใจว่าเขาอะปักหมุดผิด แต่ว่าก่อนที่รถแท็กซี่จะมารับอะมีการโทรบอกก่อนแล้วนะว่าเออพี่ไม่ไม่ต้องเข้าซอยนั้นนะมันมีแบบเออมันไม่สะดวกอะไรต่างๆ
อืม เออ
ให้เข้าอีกซอยหนึ่ง
คืออย่างนี้เท่าที่พี่ดูข้อมูลข่าวนะครับคือน้องเอ่อน้องผู้โดยสารเนี่ยเขาปักหมุดแต่ว่าหมุดที่เขาปักเนี่ยมันดันเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
ให้เข้าทางที่เป็นซอยซอยข้างๆกัน
อา
ซึ่งซอยข้างๆกันเนี่ยมันเป็นคูคลองมันไม่สามารถที่จะข้ามรถมาได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอข้ามรถมาไม่ได้ปุ๊บนั่นหมายความว่าพี่ เขาถึงได้มีการโทรไปบอกว่าพี่พี่พี่ต้องเข้าซอยนี้นะเพราะว่าปักหมุดเป็นผิด
อาใช่ เออ เออ
เออกลายเป็นว่าพี่คนนี้เขาก็โอเครับทราบเขาก็มาตามที่น้องคนนี้ปักหมุดไป
อืม ใช่ค่ะ
พอกลายเป็นว่าขับมาเกือบเกือบครึ่งทางแล้ว
อืม
ทางด้านของผู้เอ่อคนขับรถ
ก็โวยขึ้นมาอืม
โชเฟอร์ โวยขึ้นมาว่ามันไม่ยุติธรรมเลยเขามาปักหมุดผิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเลยทำให้น้องเขารู้สึกว่าอ้าวแต่พี่เราก็ได้มีการโทรแจ้งแล้ว
อืม เออ
แน่นอนว่าหลังจากที่คลิปดังกล่าวมีการเผยแพร่ลงโลกออนไลน์
ใช่ค่ะ
มันทำให้มีเหล่าบรรดาชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นสองฝ่ายนะ
ใช่
โดยส่วนของลูกค้าเองเนี่ยก็มองว่าอ้าวลูกค้าเขาก็แจ้งแล้วและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยซอยข้างๆกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลกันไม่ใช่หรอ
ใช่ อืมทำไม
ทำไมถึงต้องไปโวยวายขนาดนั้นมันจะแพงกว่ากันกี่บาทเอง
เออทำไมแบบ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องรับสิเออถ้าไม่อยากไป
ถูกต้อง ถูกต้อง เออ
เออ
อ่ะทีมงานบอกว่ามีช่วงที่เถียงกันเสียงดังด้วยไหนลองฟังหน่อยสิ
ถามราคาหนูตั้งแต่อยู่ในซอยอยู่ในซอยห้าแล้วทำไมพี่ไม่บอกว่า
ก็นั่นแหละผมก็ ตั้งแต่นั้นอ่ะผมก็กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันมันไม่ยุติธรรมนะ
โอ้โหคิดนานมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรอะไรครับพี่หนูว่าเป็นค่ะ
คุณก็ผิดตรงที่ว่าหมุดมันไม่ตรง
หนูผิดอะไร
เอาก็ไม่
ปัญญาอ่อนหรือเปล่า
ปัญญาอ่อนบ้าอะไรวะ
หันหน้ามาคิวอย่าเห็นหน้าชัด
ก็รู้ว่าหมุดมันไม่ตรง
ก็หนู
ถ้าเกิดคุณคุณคุณก็รู้ว่าหมุดมันไม่ตรงอ่ะคุณก็ยังโทรมาหาผม
พี่คือมันปักบ้านเลขที่หนูมัน มันคือบ้านเลขที่หนูอ่ะ
รู้ว่าหมุดมันผิดเนี่ยระยะทางมันก็ต่างกันอยู่แล้ว
อ่ะหนูถามปกติแล้วพี่คิดกิโลหนึ่งกี่บาท
ช่างมันเถอะครับ
หนูขอไม่หนูอยากรู้ว่าปกติพี่คิดกิโลหนึ่งกี่บาท
ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องถามแล้วครับ
หนูอยากรู้
ไม่จำเป็นต้องถามแล้วครับ
พี่บอกว่าราคามันไม่พี่บอกว่าราคามันไม่คุ้มกับพี่เนี่ย
ผมไม่ไม่มีความจำเป็นต้องคุยกับคุณนะ
พี่บอกว่าราคามันไม่คุ้มกับพี่เนี่ย กิโลหนึ่งมากี่บาทอ่ะพี่สิบเก้ากิโลกิโลหนึ่งกี่บาทหนูอยากคูณ
คือโดยปกติอะ กิโลเมตรแรกอะมันอยู่จะอยู่ที่สี่สิบห้าบาท
และกิโลอะไรอีก
อ่าแล้วแต่แอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันก็ห้า
และอีกสิบแปดกิโล
อืม
เออ คือมันก็เลยกลายเป็นปัญหาวิวาทะกันขึ้นมานะ กลายเป็นว่าทางด้านของฝั่งผู้โดยสารหลายๆคนก็มองว่ามันก็ไม่ได้ไกลกันมากนี่ทำไมถึงต้องถึงขั้นแบบว่าจะขับเขาไปส่งที่เดิม
เออ เออทำไมต้องแบบขนาดนั้น
เออในขณะที่ทางด้านของฝั่ง
ฝั่งแท็กซี่
แท็กซี่เอง ลูกค้าเนี่ย หลายๆคนเนี่ยก็มองว่า ก็คุณปักผิดอ่ะ คุณก็ต้องเห็นใจคนขับรถบ้างนู่นนี่นั่นอะไร
เออ คนขับนิดหนึ่งก็ขับไกล
แต่พี่จะบอกว่าส่วนตัวพี่นะ
อา ค่ะ
ในหมู่บ้านพี่ มันจะมีทางเข้า ซึ่งเป็นทางที่รถเข้าได้ตามปกติอ่ะหนึ่งทางแล้วมันจะมีทางที่มอเตอร์ไซค์เข้าได้
ค่ะอา อืม
บางทีผมอันนี้ผมต้องไม่ได้ไม่ต้องบอกก่อนครับว่าไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ
ค่ะ
บางทีแมปอ่ะมันชอบพารถแท็กซี่อ่ะไปเข้าทางที่มอเตอร์ไซค์เข้า
อ๋อ
เออ เราก็ต้องโทรไปบอกพี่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 ไม่ต้องอ้อมไปทางนั้นพี่มาทางนี้
เข้าทางนี้อืม
เออ นะ อันนี้ก็ต้องบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นความผิดของลูกค้าที่เขาอยากจะ
มันคลาดเคลื่อนจริงๆอืมค่ะ
ให้มันให้มันแบบอ้อมหรอกเนาะก็เท่ากับว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่แนะนำนะครับ ให้ใช้ความรุนแรงในการด่าทอกันเนาะ
อืมทะเลาะกัน ค่ะ